สวัสดีค่ะทุกคนเนาะกลับมาพบกันอีกเทื่อหนึ่งแล้วเนาะมื้อนี้สิไปซื้อของเองเด้มื้อนี้ไปซื้อของอยู่โกบอยู่ห้างสรรพสินค้า ไปเองครั้งแรก ทุกเที่ยทุกยามก็มีแต่เขาพาไปซื้อจ่ายด้วยเครดิตการ์ดแต่เที่ยนี้จ่ายด้วยเงินสดเด้ครั้งแรกพร้อมเขาก็ซ้ำวันก็เตรียมเงินไว้ให้30สวิสแฟรงก์เนาะก็ตีเป็นเงินไทยประมาณเกือบๆ1,000 บาทสำหรับซื้อแครอทกับหอมหัวใหญ่ก็เตรียมกุญแจบ้านไว้ให้เตรียมร่มไว้ให้เตรียมกระเป๋าไว้ไปใส่ของกลับเพราะว่าเขาสิบ่ใส่อันไปครับพี่น้องเดินไป อากาศก็ยังฝนสิตกนี่ล่ะเบิ่งดูล่ะพี่น้องเบิ่งดูข่อยเฮ็ดอีหยังนี่จักต้นหน่วยอีหยังดูเนี่ยแอปเปิ้ลบ่วะนี่สีแดงๆนี่ดกกักซากบ่ดึงจะสิอ่อนคักเนาะอันนี้ตึกขานี่ห้ามรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์หรือจักรยานเขาเด็ดขาดเด้อค่ะเป็นเส้นทางเดินโดยเฉพาะข่อยบ่หลงแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นโชว์รูมรถ BMW แล้ว BMW แล้วบ่หลงแท้ๆเดินต่อไปบ่สิฮอดพี่น้องมีแต่กันงามๆพี่น้องเอ้ยอยู่ต่างประเทศเขาจอดรถไปข้างนอกเลยเด้นี่อันนี้มีแต่รถใหม่เลยนี่จอดไปข้างนอกนี่พี่น้องคนสิบ่หลายปานใดเงียบคักไปพุ่นหม้องนี้ก็เป็นแคชเชียร์ที่เขาให้จ่ายเงินเองเด้นี่ก็เป็นข้าวมะลิที่กินประจำเด้อค่ะก็อยู่ประมาณ 4.5 แฟรงก์สวิสพี่น้องสวิสแฟรงก์พี่น้องก็ประมาณราวๆ4 32ประมาณ100กว่าบาท100เกือบประมาณ150บ่เกิน150บาทต่อ1กิโลกรัมอันนี้ก็กะทิก็ใหญ่ประมาณ6.60สวิสแฟรงก์6 38ประมาณ100เกือบ200ตัวนี้เกือบ200อันนี้จะเป็นกล่องน้อยประมาณ60 70 70กว่าบาทนี่ราคาก็ประมาณ70กว่าบาท70กว่าบาทตัวนี้ก็มีราคาอันนี้ก็เป็นกระป๋องข่อยหาโซยาซอสบ่พ้อแหมอันนี้ก็เป็นไทยน้ำปลามาม่าก็มีมาม่าราคาประมาณนี้อันนี้ก็มาม่าอันนี้มาม่าประมาณ50กว่าบาทอันนี้ประมาณ50กว่าบาท50 60 60 60กว่าบาทอันนี้1จุดอันนี้ก็เป็นไข่ไก่พี่น้องไข่ไก่แต่ว่ามันเป็นสีขาวแบบนี้เด้มันเป็นไข่ไก่อันนี้ประมาณ 5.50สวิสแฟรงก์ก็ประมาณ5 35 5 35 16ประมาณ170ประมาณ170บาทได้6หน่วยได้6หน่วยนี่ไข่ร้อยอันนี้โซนผักพี่น้องผักส่วนมากสิบ่มีผักไทยดอกมีแต่ผักบ้านเขาอันนี้ถั่วงอก 250 กรัมก็ประมาณ ราคาประมาณ 2.20 แฟรงค์ประมาณ60 60 70ประมาณนี้250 กรัม บักพริกแดงพี่น้องบักพริกแดงก็ราคาประมาณ 2.95 แฟรงค์สวิสตีประมาณ70 60 70 80เกือบ80นะ อันนี้กะหล่ำปีซอย ก็ราคาประมาณ 1.95 สวิสแฟรงก์กับประมาณ60 60กว่าบาท อันนี้ก็ประมาณ200 กรัมนี่200 ของเสร็จแล้วพี่น้องเดินกลับมาที่นี่โอ้ยใส่เวลาอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆพุ่นน่ะเดินหาอยู่
ซื้อ
เดินกลับทางเก่าบัดที่นี่ อยู่ทางใดเนาะเอาทางรถ ข้ามถนนยากๆเด้นี่บัดที่นี่ ระวังทางเดินพี่น้องเอ้ยต้นอีหยังนี่มันกินได้บ่นี่จังสิแหม ต้นนั้นนี่แหม เห็นไหม คือผลไม้เนาะแหมเล็บแมวบ้านเฮาแหม
แม่นี่ไหม
ดำสึกอยู่แหมนี่แหมนี่แหม เนี่ยก็ตั้งบักเล็บแมวแหมนี่แหม กินบ่ได้ได้แบบนี้กินบ่ได้ ดกดกพี่น้อง อันนี้อัน เขาเศร้าเป็นหลายปีเด้นี่พี่น้อง บักองุ่นพี่น้องบักองุ่น ดู ติดหัวเลยนี่